ทำไมต้องเปลี่ยนที่ฝากเงินด้วยทำไมทำเป็นเรื่องใหญ่จังเลยกับการฝากเงินเนี่ยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นทำตัวเลขมาแล้วเฟิร์นก็ตกใจนะคะว่าเอ้ย บางทีเนี่ยแค่เปลี่ยนที่ฝากเงินเนี่ยเรารวยขึ้นแบบไม่คาดคิดเหมือนกัน เปลี่ยนจากเงินฝากออมทรัพย์นะคะมาไว้ที่ e-Saving ดีกว่า ถ้าไม่ถึงหมื่นที่คุ้มสุดคือ แอล เอช บี ยู Max นะคะ เพราะว่าเขาให้ตัวดอกเบี้ยเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี มันคุ้มสุดแน่นอน ส่วนที่สองถ้าใครมีใกล้ๆ สามหมื่น นะคะ แต่ไม่เกิน ให้ไป เค เค พี ดาม เพราะว่าตัวดามเนี่ยนะคะเขาให้ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ว่าต้องบอกว่าพอมันเกินตัว สามหมื่นไป ตัวอัตราดอกเบี้ยมันจะลดลงนะคะ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นบันไดด้วย ใกล้ๆ ห้าหมื่น บาทที่น่าจะคุ้มก็คือตัว เค เค พี Start Saving นะคะ เพราะว่าอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ มันอาจจะใกล้ๆกับดามนะ แต่ก็แล้วแต่บางคนขยันสปริตนะคะ สมมติมี เก้าหมื่น บาท หมื่นแรกฝาก แอล เอช สามหมื่น ต่อมาฝาก เค เค พี ดาม ห้าหมื่น ต่อมาฝาก Start Saving ได้นะ ไม่ว่ากัน เอาคุ้มนะคะ สำหรับเงินฝากหลักแสน มีเงื่อนไขสองส่วน ส่วนแรกคือถ้าใครมั่นใจว่าเราฝากเงินเติมเงินเข้าไปได้ทุกเดือน เดือนละบาทหนึ่งก็ได้นะ นี่พูดตรงๆนะคะ แต่ว่า อ่า มันมากกว่านั้นก็ได้นะ สิบ บาท ร้อยบาท พันบาท หมื่นบาทก็ได้ ถ้าไม่เกินแสนหนึ่ง ที ที บี มีเซฟ จะตอบโจทย์ เพราะว่าการเติมต่อเนื่องด้วยเงื่อนไขที่เขาบอกว่าดอกเบี้ยบอกโบนัสเนี่ย ไอ้โบนัสที่ว่าเนี่ย มันคือรวมกับดอกเบี้ยมันได้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าไม่เกินแสน แต่ต้องฝากเพิ่มทุกเดือน ส่วนที่สองนะคะ ใครไม่มั่นใจแบบโอ๊ยไม่แน่ใจเหมือนกัน บางทีถอนมากกว่าตัว ซี ไอ เอ็ม บี Shield D นะคะ อาจจะตอบโจทย์ เพราะว่า range ของเขาอย่างที่บอกว่า ห้าหมื่น ถึงแสนหนึ่งมันได้ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นแบบขั้นบันได ดังนั้นเนี่ยมันเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดห้าสี่ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นอยู่กับจำนวนเงิน สำหรับใครที่จะเก็บเงินล้านเลยนะคะ ส่วนแรก คล้ายๆเมื่อกี้ก็คือ ที ที บี มีเซฟ แต่ว่าด้วยเงื่อนไขก็คือต้องฝากมากกว่าถอนทุกเดือนนะคะ ถ้าทำได้ตรงนี้เขาจะได้ประมาณสัก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เพราะว่ามันเป็นขั้นบันได ส่วนที่สอง ถ้าใครบอกว่าไม่เกินล้านแน่ๆ แล้วก็ไม่น่าจะได้แบบฝากเงินมากกว่าถอนเงินในทุกๆเดือนนะ ตัว เค เค พี Start Saving นะคะ เขาก็ให้ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ถ้าใครมีไม่เกิน สอง ล้าน เค เค พี Savvy นะคะ ตอบโจทย์ มันจะช่วยให้เราได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าไม่ถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยจะได้แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี